ด้วยความเป็นครั้งแรกของหนูและหนูจะบอกว่ามันเหมือนแก้ตัวเลยเนาะคือแบบ เอาจริงๆอ่ะเราก็รู้ตัวดีที่สุดของเราอยู่แล้วว่า มันยังไม่ใช่มันไม่ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่หนูแบบทำผิดพลาดไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอโทษทุกคนด้วยนะคะหนู อย่าง อะไรดีแบบว่า ตอนเต้นตอนที่เต้นก็กลับมาดูตัวเองก็พบข้อผิดพลาดเยอะเลย คือด้วยความที่ตื่นเต้นจนไม่ได้นอนด้วยทั้งคืนนั้นก่อนที่จะไปคือเราเรียงไทม์ไลน์ใหม่แล้วกันเนาะก็คือวันที่4ก็คือซ้อมตอนกลางคืนแล้วก็ น่าจะแบบว่ากลับมาแล้วก็พักแล้วก็วันที่5เช้าเดินทางใช่ไหมล่ะในกลางคืนคืนที่4นั้นน่ะหนู ไม่ได้นอนเลยเพราะว่าตื่นเต้นมากๆตื่นเต้นเกินไปแล้วก็ คือกดดันตัวเองมากๆด้วยนะคะมินิคอนเก่งมากแล้วแกทำดีที่สุดแล้วขอบคุณนะคะคือจริงๆก็อยากไม่อยากจะ กดดันตัวเองต่อหน้าทุกคนแถวนี้เพราะรู้สึกว่ามันแบบ มันก็ไม่ใช่ภาพที่น่าดูเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่า ต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะเพราะว่า รู้สึกจริงๆว่าเราทำได้ดีกว่านี้จริงๆแต่ว่า มันก็ผ่านไปแล้วเนาะก็ อะไรต่างๆที่ทำผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ จริงๆแบบว่า มันก็แอบรู้สึกกดดันมากๆนิดนึงว่า ตั๋วมันเหมือนตั๋วเหมือนกันว่าที่มีโอกาสได้ไปในครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่า มันเหมือนเป็นบททดสอบว่า มันจะมีโอกาส ครั้งใหญ่ในครั้งหน้าให้เราอีกไหมแล้วหนูคิดว่าหนู ไม่รู้ว่าหนูทำได้ดีพอหรือเปล่าแต่ถ้าให้หนูประเมินตัวเองหนูว่าคงไม่ค่ะก็ ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจริงๆก็อาจจะ ไม่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าจริงๆหนูจะทำให้ได้ดีกว่านี้นะคะก็จะไม่ลังเลจะไม่อะไรอย่างนี้นะก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ คือแบบก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าขอโทษเนาะก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ เล่าเบื้องหลังให้ฟังดีกว่าว่าจริงๆก็ แบบว่ารู้สึกกดดันมาตั้งแต่แรกเนาะ แบบ ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน ไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าทุกแบบมีหลายคนให้กำลังใจมาตลอดเลยเช่น พิมพันธ์อะไรเงี้ยก็อยู่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะทุกคน คือแบบขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ไม่มีกำลังใจเหมือนกัน แกได้มายืนหน้าเวทีก็ดีใจมากนะพูดถึงเพลง CGM48 สักหน่อยดีกว่าก็ ใจจริงก็คิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านั้นอีกนิดนึงนะคะคือแบบว่า อยากให้ทุกคน หนูไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไงแต่ว่า แค่รู้สึกว่าอยากมาบอกทุกคนไว้ว่า จริงๆหนูรู้สึกว่าหนูทำได้ดีกว่านี้นะถ้า จุดๆๆว่าไปอะไรอย่างนี้นะคะก็ อย่ากดดันตัวเองมากนะเธอเก่งมากแล้วไม่ร้องนะคะเฮ้ยไม่ร้องไม่ร้องแต่ว่า ก็ แบบว่าอยากเล่าสู่กันฟังไว้ว่า วันนั้น วันที่5ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะแบบว่า พอไม่ได้นอนไปก็สติสตังก็ไม่ค่อยมีคือแบบว่า ยันงานจบก่อน แล้วกลับไปโรงแรมอ่ะหนูใช้เวลา กับชีวิตไปทั้งหมดแบบ30ชั่วโมงโดยที่ไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ถ้าหนูได้นอนไปยังไงมันก็ดีกว่านั้นแน่ๆอะไรเงี้ยแบบแต่มันนอนไม่หลับจริงๆขอโทษนะคะทุกคน ครั้งหน้าเอาใหม่ค่ะได้เลยขอบคุณนะคะ แล้วก็ Chain of Love ที่เป็นครั้งแรกนะคะหนูก็จะบอกว่าจริงๆ Chain of Love ผิดไม่เยอะนะคะแบบว่า หนู ทุกคนแบบว่าเป็นเพลงที่แบบ ทุกคนทำได้ดีมากๆสำหรับครั้งแรกอะไรเงี้ยหนูชอบมาก โอ้สำหรับเพลงที่ยากของหนูคือโอเนไกวาเลนตินค่ะเพราะว่าหนูเปลี่ยน blocking เพราะว่าหนูปกตินะปกติหนูจะได้เต้น blocking ที่พี่มามิงเต้นในทุกเพลงเลยแบบว่าจะเป็น under พี่มามิงนะคะแบบว่าส่วนมากจะได้ blocking ของพี่มามิงอะไรเงี้ยแล้วก็เพลงหลักๆเพลงเมื่อก่อนที่เคยหัดไว้อะไรเงี้ยก็จะได้เปลี่ยน blocking คือมันเหมือนแก้ตัวจริงๆถ้าหนูตั้งใจหนูว่าถ้าหนูต้องตั้งใจซ้อมกว่านี้แล้วก็ ใช้เวลามากกว่ากับมันมากกว่านี้นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะแบบว่า หนูโอเคมากๆเลย แค่รู้สึกว่าอยากมาบอกทุกคนไว้ว่าถ้ามีครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้นะ แค่นั้นเลย ได้เลย ขอบคุณนะคะทุกคน ก็แบบว่าจริงๆก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาหลายคนอะไรเงี้ย ก็ ถ้าเต้นก็ต้องจำให้ได้เยอะกว่านี้อยู่แล้ว แบบว่า ก็จำท่าเต้นท่า อะไรไม่ค่อยได้ คือหนูจำ blocking ได้นะ หนูจำเลขได้ แต่ว่าหนูจำท่าเต้นไม่เก่ง อะไรที่เป็นตัวเลขนี่จำได้อยู่ค่ะ แบบว่า หนูจะไม่ค่อยยืนผิด แต่หนูจะเต้นผิดเยอะมาก ถ้าทุกคนสังเกต แล้วก็ แบบว่าบางทีก็อารมณ์ไม่เข้ากับเพลงบ้างอะไรเงี้ย แบบว่า สำหรับหนูนะ อย่างอารมณ์เพลงที่ยากที่สุดคือแบบ เพลงล่าสุดเลย AM Pressure ผูกพันนิรันดร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่แบบว่าต้องเป็นสาวขี้อายขี้อายนิดนึงแล้วกลับไปดูตัวเองก็ฉันพกความมั่นใจมาเต็มร้อยอะไรเงี้ยว่ะ ขอโทษด้วยนะคะ แบบมันไม่ได้ดูเป็นสาวแบบน่ารักตามเพลงเลยอะไรเงี้ย โอ้ยหนู ไม่ กดดันกับคำว่าเซมซิงหน้าเหมือนกันนะคะ เพราะว่า อ้าวพูดเรื่องเซมบัสึแล้วก็จะร้องไห้นิดนึง เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เหมือนเราได้คำนี้มาตลอด แบบว่าตั้งแต่ซิงเกิลแรกว่าแบบ ซิงหน้าแกต้องได้แล้วนะ แบบซิงหน้าแกต้องได้ มันก็เหมือนอาจจะเป็นคำกดดันนิดนึง คำที่แบบว่าแอบกดดันนะคะ แต่ว่า ก็ หนูเคยเชื่อว่าคำว่าเซมซิงหน้ามันจะวิ่งมาหาเอง แต่ว่า มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เราก็ต้องพยายามเพื่อให้คำนี้มันมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยแบบ นะคะทุกคน ไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังมากนะ เพราะว่าก็ความมั่นใจจริงๆความมั่นใจมันก็ค่อยๆลดลงมาจากสิ่งแรกมากๆเลยแบบ เหมือนแบบ มันลดลงทีละครึ่งหนึ่งอะเหมือนแบบ ซิงเกิลแรกอะเป็นซิงเกิลที่เรามั่นใจว่าเราจะติดแน่นอน 100% แล้วเราก็เดินหาไป ตอนนี้ซิงเกิล2เราว่ามั่นใจ 50-50 ว่าเราจะติดไหม เราก็เหลือแค่ 50% แล้วก็ลงมาอีกซิงเกิลที่3ก็เป็น 25% 13% ตอนนี้มันก็เหลือแค่แบบ 6% 7% แล้วอะไรเงี้ยนะคะทุกคน คือแบบเต็มร้อยมันก็ความมั่นใจค่อยๆน้อยลงแล้ว อะไรนะ คือหนูจะพยายามทำให้ได้ แต่ว่า ก็จะไม่พยายามกดดันมากนะคะทุกคน ขอโทษทุกคนที่ต้องมาร้องไห้ต่อหน้าทุกคนด้วยนะคะ หนูไม่ใช่คนที่แบบ อยากออกมาร้องไห้หรือทำตัวอ่อนแอมาก แต่ว่าช่วงนี้เรื่องนี้ก็เซนซิทีฟกับหนูนิดนึงอะไรอย่างนี้ นะคะ ขอโทษทุกคนนะแบบ คือแบบ พอพูดถึงโอโตนะที่ไรแล้วมันจะแบบแต่ละคนเขาค่อยๆแบบ เหมือนแต่ละคนเขาค่อยๆแยกย้ายกันไปเติบโตเราแบบเราที่พยายามเดินอยู่แต่มันก็แบบอยู่ที่เดิมตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบแอบเสียใจนิดนึง แล้วแบบหนูยิ่งเป็นคน หนูไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า หนูก็แบบว่า ขอโทษทุกคนนะคะ ก็ ถ้าพูดถึงซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่กดดันที่สุดเลยค่ะ ไม่ใช่อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่กดดันที่สุดเลยค่ะ คำว่าแบบสิ่งนั้นเหมือนมันมาแตะแตะแตะเราแต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะทำได้จริงไหม อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ก็ เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็เจอกันใหม่นะคะ แล้วก็หนูจะถ้าหนูมีโอกาสได้ออกไปทำงานอีก หนูจะทำให้ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ จะตั้งใจมากกว่านี้นะคะ ผมไม่รู้ว่าแบบว่าโอกาสที่พี่ลีน่าให้มันเสียเปล่าหรือเปล่าแต่ว่าก็ หนูเชื่อว่าตอนนั้นหนูทำดีที่สุดที่จะทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็ ถ้าหนูทำอะไรผิดไปหนูก็ขอโทษจริงๆนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล test มาดูมีไลฟ์กันนะคะ
เดี๋ยวไปแล้ว จะไปนอนแล้ว